ค่ะก็หวังว่าคงจะจำกันได้นะคะในส่วนของตรงนี้ที่ในวันดังกล่าวเนี่ยอย่างไรแล้วก็อย่าลืมที่จะถือบัตรประจำตัวประชาชนนะคะตัวจริงด้วยนะคะไปค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของทางด้านกกตที่มีการอบรมคณะเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะต้องไปเป็นเจ้าหน้าที่ในการให้บริการกับประชาชนที่เดินทางไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งซึ่งในส่วนของกกตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะก็ได้จัดให้มีการอบรมในของเขตสองค่ะซึ่งมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะร่วมอบรมค่ะ ที่หอประชุมอำเภอปราณบุรีนายสุกิจสถาปนวัฒนะปลัดอาวุโสอำเภอปราณบุรีพร้อมคณะวิทยากรบรรยายจัดอบรมผู้อำนวยการคณะกรรมการเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งโดยมีคณะวิทยากรนายไพฑูรย์โชยสิทธิ์นายปัญญาฉิมพาลีพร้อมคณะในการบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยมีการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนของหลักการความรู้ทั่วไปกฎข้อบังคับและบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในการเลือกตั้งตลอดจนการรับส่งหีบบัตรการรักษาความปลอดภัยในหน่วยเลือกตั้งและการบรรยายในเรื่องการเลือกตั้งและการรายงานผลแบบพิมพ์ต่างๆการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งและการพิจารณาบัตรดีบัตรเสียและสิทธิประโยชน์การเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ในเล่มมีคณะกรรมการ
นะได้ร้อยบาทบางคนจะไปกินถึงสอง
และในวันเดียวกันนายสันตศิริสวัสดิมงคลพัฒนาการอำเภอปราณบุรีพร้อมคณะวิทยากรบรรยายจัดอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งคณะกรรมการศูนย์อำนวยการการเลือกตั้งและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้โดยมีคณะวิทยากรบรรยายอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนหลักการความรู้ทั่วไปกฎข้อบังคับและบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในการเลือกตั้งตลอดจนการรับส่งหีบบัตรการรักษาความปลอดภัยในหน่วยเลือกตั้งประโยชน์การเลือกตั้งในครั้งนี้สำหรับการประชุมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานการเลือกตั้งในวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นะครับช่วงนี้ก็ขอฝากกับท่านผู้เกียรติแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ
สำหรับผู้ลงสมัครพร้อมแล้วค่ะแล้วก็คณะกรรมการทุกฝ่ายทุกหน่วยก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันเหลือที่ประชาชนทุกคนค่ะพร้อมแล้วหรือยังที่จะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะมาเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์หรือว่ารณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งให้มากที่สุดนะคะทางด้านของหน่วยงานหรือว่าโรงเรียนต่างๆก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจัดกิจกรรมในการเดินรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งล่าสุดในเขตของอำเภอปราณบุรีประกอบไปด้วยโรงเรียนบ้านตำรุวิงประชาสงเคราะห์นะคะแล้วก็โรงเรียน โรงเรียนวัดนาห้วยแสงกล้าประชาสารร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลปราณบุรีค่ะก็ได้ร่วมกันเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ออกไปใช้สิทธิ์กันค่ะ
ผู้ว่าการอำเภอ ที่ทำการ
ที่โรงเรียนบ้านตำรุวิงประชาสงเคราะห์ตำบลเขาน้อยอำเภอปราณบุรีนายสมชายธงจำรัดผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตำรุพร้อมคณะครูและสภานักเรียนจัดกิจกรรมให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องประชาธิปไตยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมโดยมีเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเข้าร่วมโดยมีกิจกรรมตอบคำถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งและการมอบรางวัลการประกวดวาดภาพระบายสีในเรื่องการเลือกตั้งให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและรางวัลรองชนะเลิศส่วนการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์โดยเริ่มเดินออกจากโรงเรียนผ่านเข้าหมู่บ้านชุมชนตำบลเขาน้อยมีคณะกลองยาวเดินนำหน้าป้ายประชาสัมพันธ์ในการเดินรณรงค์ประชาธิปไตยในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและป้ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งซึ่งผู้มีสิทธิ์ต้องมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า สามสิบ วันพร้อมแจ้งเกี่ยวกับขั้นตอนการลงคะแนนออกเสียงการเลือกตั้งประกอบด้วยการตรวจสอบรายชื่อถือบัตรประชาชน รับบัตรลงคะแนนสองใบเข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทและขั้นตอนสุดท้ายคือการหย่อนบัตรด้วยตนเองเป็นต้น นายบำรุงตีเพชรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราณบุรีพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลปราณบุรีร่วมกับนายเสรีสงวนวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูนักเรียนวัดนาห้วยแสงกล้าประชาสรรค์จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนและผู้มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเริ่มเดินออกโรงเรียนมีขบวนพาเหรดเดินนำหน้าป้ายชื่อองค์การบริหารส่วนตำบลปราณบุรีโรงเรียนหมู่ธงชาติและป้ายประชาสัมพันธ์และโปสเตอร์การประชาสัมพันธ์ประเภทต่างๆในการเข้าคูหาลงคะแนนเสียงและร่วมใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งไม่นอนหลับทับสิทธิ์โดยผ่านหมู่บ้านชุมชนในเขตพื้นที่ตำบลปราณบุรีซึ่งก็สร้างสีสันความสนุกสนานและ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งได้เป็นอย่างดี ค่ะและนั่นก็คือความร่วมแรงร่วมใจนะคะถึงแม้ว่าน้องๆยังไม่มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะไปใช้สิทธิ์ก็ตามนะคะแต่ด้วยความเป็นประชาธิปไตยและก็อยากรณรงค์ให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องนั้นออกไปใช้สิทธิ์กันเราในฐานะที่วันนี้มีสิทธิ์แล้วก็อย่าพลาดที่จะต้องออกไปใช้สิทธิ์กันให้มากที่สุดนะคะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามประเด็นข่าวอื่นๆกันบ้างค่ะ กลับเข้าสู่ห้องข่าวกันอีกช่วงมาติดตามประเด็นข่าวอื่นๆกันค่ะโดยกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาภาคกลางตอนล่างนะคะเจ็ดสถาบันและหนึ่งหน่วยงานเครือข่ายร่วมลงนามในข้อตกลงในด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการสร้างเครือข่ายนะคะในรูปแบบ Tourism Excellence Network ค่ะ ที่ห้องประชุมภูมิแผ่นดินมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ นิวัฒน์กลิ่นงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีกล่าวต้อนรับเครือข่ายอุดมศึกษาภาคกลางตอนล่างและหน่วยงานเครือข่ายในการลงนาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาภาคกลางตอนล่างเจ็ดสถาบันและหนึ่งหน่วยงานเครือข่ายทั้งนี้เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาการพัฒนาระบบการศึกษาการวิจัยการประกันคุณภาพการศึกษาการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและด้านอื่นๆให้มีศักยภาพสำหรับการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนระหว่างกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาภาคกลางตอนล่างเจ็ดสถาบันและหนึ่งหน่วยงานเครือข่ายได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวลมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีและสถาบันคลังสมองของชาติเพื่อประสานความร่วมมือในการผลิตบัณฑิตให้ได้เรียนรู้กระบวนการปฏิบัติงานและทักษะวิชาชีพอย่างมีคุณภาพตรงกับความต้องการของสถานประกอบการรวมทั้งทักษะด้านการท่องเที่ยวให้เป็นที่ยอมรับและสามารถแข่งขันได้ระดับท้องถิ่นภูมิภาคและสากลสามารถตอบสนองความต้องการของชุมชนพร้อมทั้งสร้างในรูปแบบ Tourism Excellence Network ติดตามข่าวในเขตของอำเภอชะอำเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเรียนออกโฉนดที่ดินค่ะคณะอนุกรรมาธิการทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าและพันธุ์พืชวุฒิสภาได้ตรวจติดตามเกี่ยวกับเรื่องการร้องเรียนการออกโฉนดที่ดินนะคะของในพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีและอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ นางสาวสุมนสุตะวิริยวัฒน์ประธานคณะอนุกรรมาธิการทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าและพันธุ์พืชวุฒิสภานำคณะเดินทางมาตรวจติดตามกรณีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการออกโฉนดที่ดินในพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีกับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีนายนิลวัฒน์ปุณณกันรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายสมชายบำรุงทรัพย์นายอำเภอหัวหินนายปราโมทสำเภาเงินนายอำเภอชะอำนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินตัวแทนกรมที่ดินป่าไม้เพชรบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยนายประยงกลิ่นสว่างร้องเรียนขอความเป็นธรรมกรณีถูกพนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องคดีข้อหาบุกรุกเข้าไปในที่ดินตามโฉนดเลขที่ สองแปดเจ็ดแปดแปด ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งผู้ร้องเห็นว่าพื้นที่ตามโฉนดเลขที่ สามแปดห้าสามหก และที่ดินตามโฉนดเลขที่ สองแปดเจ็ดแปดแปด ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหมายเลข แปดสิบเจ็ด ตั้งอยู่ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ที่ผู้ร้องได้ขออนุญาตจากป่าไม้จังหวัดเพชรบุรี เพื่ออาศัยพื้นที่ดังกล่าวเลี้ยงสัตว์มาเป็นเวลานานกว่า สามสิบ ปี ต่อมามีผู้อ้างสิทธิและแจ้งความจับกุมดำเนินคดีดังกล่าว จึงขอให้จังหวัดเพชรบุรี ตรวจสอบพื้นที่ว่าอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหมายเลข แปดสิบเจ็ดตั้งอยู่ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีหรือไม่ ดังนั้นจึงได้จัดให้มีการประชุมชี้แจงเรื่องร้องเรียนดังกล่าว โดยมีคณะอนุกรรมาธิการทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าและพันธุ์พืช วุฒิสภาเข้าร่วมพิจารณา โดยเจ้าพนักงานที่ดินสาขาหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งจากการลงตรวจสอบพื้นที่และระหว่างที่ดิน พร้อมทั้งแผนที่ทางปกครองแล้วพบว่าที่ดินแปลงดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีและได้รับการยืนยันจากผู้แทนกรมป่าไม้ว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าหมายเลข แปดสิบเจ็ด ซึ่งประกาศไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต่เอกสารสิทธิฉบับดังกล่าวเป็นการออกด้วยการเดินสำรวจนำชี้แนวเขตเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งไม่สามารถออกให้ได้อีก ทั้งยังพบว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่มีสภาพของการทำกิน เนื่องจากพื้นที่เป็นไหล่เขา แต่มีการนำรั้วลวดหนามไปปักกั้นเป็นแนวเขต แต่เนื่องจากอยู่ในพื้นที่สามารถมองเห็นทะเลและอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ด โดยข้อยุติของคณะอนุกรรมาธิการพบว่าหากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เอกสารสิทธิ์ดังกล่าวถือว่าออกโดยเจ้าหน้าที่พนักงานที่ไม่มีอำนาจ เนื่องจากอยู่นอกพื้นที่รับผิดชอบต้องเพิกถอน และในกรณีเป็นเอกสารสิทธิ์ทับป่าสงวนแห่งชาติ ก็ให้ทางกรมป่าไม้ยื่นเรื่องเพื่อเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ดังกล่าวต่อเจ้าพนักงานที่ดิน เนื่องจากเป็นการออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และให้ทำการตรวจสอบพื้นที่บริเวณดังกล่าวโดยรอบ เนื่องจากมีการออกในลักษณะเดียวกันจำนวนมากค่ะแล้วก็ประเด็นข่าวจะเป็นอย่างไรเราจะติดตามให้ทราบความเคลื่อนไหวในครั้งต่อไปนะคะ ไปดูข่าวสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ได้จัดให้มีโครงการประกวดการเสริมสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตย และการเสริมสร้างคุณธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
เป็นแนวทางปฏิบัติ
ที่วัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรีนายสุรชัยอังเกิดโชค รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานเปิดโครงการประกวดเสริมสร้างวัฒนธรรม ประชาธิปไตยและการเสริมสร้างคุณธรรมความซื่อสัตย์โดยนายอำนาจกรมมาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่าตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมอบหมายให้ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีดำเนินการจัดโครงการประกวดการเสริมสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตยและการเสริมสร้างคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริตโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องวัฒนธรรมประชาธิปไตยและคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริตโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องวัฒนธรรมประชาธิปไตยและคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริตจนเกิดการนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันอันส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นเนื่องจากเห็นว่าสภาพสังคมปัจจุบันที่เกิดปัญหาวิกฤตทางด้านคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะความซื่อสัตย์สุจริตส่งผลกระทบให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาของชาวโลกเสื่อมถอยซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างเสริมความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมประชาธิปไตยและคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริตกรมส่งเสริมวัฒนธรรมให้เกิดขึ้นโดยภายในกิจกรรมได้มีกำหนดให้มีการจัดประกวดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตยประกอบด้วยการประกวดวาดภาพระบายสีการประกวดการเขียนเรื่องสั้นการประกวดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริตประกอบด้วยการประกวดเรียงความและการกล่าวสุนทรพจน์ซึ่งผู้ชนะการประกวดการกล่าวสุนทรพจน์จะต้องเข้าร่วมการประกวดระดับภาคที่จังหวัดนครปฐมและหากชนะการประกวดระดับภาคก็จะเข้าร่วมการประกวดระดับประเทศต่อไป